กรุงรัตนโกสินทร์เมื่อแรกสร้าง มีกำแพงรอบพระนครและคูพระนครยาว 7.2 กิโลเมตร เนื้อที่ภายในกำแพงพระนครกว่า 2,500 ไร่ ประตูเมืองเป็นประตูใหญ่ 16 ประตู ประตูเล็กหรือช่องกุด 47 ประตู และสร้างป้อมปืนตามแนวกำแพงพระนคร ทางด้านคลองรอบกรุงและด้านแม่น้ำเจ้าพระยาจำนวน 14 ป้อม คือป้อมมหายักษ์ ป้อมมหาฤกษ์ ป้อมผีเสื้อ ป้อมจักรเพชร ป้อมมหาชัย ป้อมเสือทะยาน ป้อมหมูทะลวง ป้อมมหาการ ป้อมมหาปราบ ป้อมยุคนธร ป้อมพระสุเมน ป้อมอิสินธร ป้อมพระอาทิตย์ และป้อมพระจันทร์ ทุกป้อมมีใบบังเป็นระยะสำหรับกำบังตัวเวลายิงต่อสู้กับข้าศึกศัตรู ที่แตกต่างกว่าป้อมอื่น คือป้อมพระสุเมน ทำใบบังเป็นรูปเสมาโดยรอบ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย